พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ ดร.กุญชร มีสัมฤทธิ์ อดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ พระบาทสมเด็จพระปรเมนราธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูร กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ ดร.กุญชร มีสัมฤทธิ์ อดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีครอบครัวมีสัมฤทธิ์รวมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาวันพุธวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครอบครัวมีสัมฤทธิ์นำโดยนางโสภา มีสัมฤทธิ์ นายกเทศมนตรีเมืองลัดหลวง พร้อมด้วยบุตรชายและสมาชิกครอบครัว มีสัมฤทธิ์สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพิธีรับน้ำหลวงอาบศพณศาลาเปี่ยมสวัสดิ์วัดชมนิมิตรอำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนายขวัญชัย วงศ์นิติกร อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน นายชาติชาย อุทัยพันธ์ อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ พลตำรวจเอกนเรศ นันทโชติ ที่ปรึกษาพิเศษ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นายทันบุญยตุลานนท์ ผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคสอง นายภัครธร เทียนชัย อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี นายอานนท์ บูรณภักดี นายอำเภอพระประแดง พันตำรวจเอกกมลปั้น สิริ อดีตผู้กำกับสภ.พระสมุทรเจดีย์ นายแพทย์ชาตรีดวงเนตร ประธานคณะผู้บริหารศูนย์การแพทย์โรงพยาบาลกรุงเทพ นางศศิวิมล อุทัยพันธ์ อดีตนายกเหล่ากาชาด จังหวัดสมุทรปราการ นางสุภาพรเทียนชัย อดีตนายกเหล่ากาชาด จังหวัดชลบุรี พันตำรวจเอกสมพลวงศรีสุนทร รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี พันตำรวจเอกณรงค์ฤทธิ์วาพันสุข รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี นายสรายุทธ ชัยกอง นายอำเภอบางเสาธง นายสมปองรัศมิทัศน์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางยอ พร้อมด้วยข้าราชการ อดีตข้าราชการ นักธุรกิจ กลุ่มเพื่อนสจช้าง ตลอดจนพ่อค้าประชาชนทั้งไทย พุทธและพี่น้องมุสลิม เข้าร่วมอาลัยโดยในวันนี้มีพิธีรดน้ำศพสวดพระอภิธรรมศพในคืนแรก ได้รับเมตตาจากพระราชพัฒนสุนทรรองเจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการ เจ้าอาวาสวัดทรงธรรมวรวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ดร.กุญชร มีสัมฤทธิ์ผู้วายชน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่ เคยดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการหลายสมัย และเป็นผู้บริหารบริษัทสออนันต์ เอนจิเนียริ่ง แอนด์ คอนสตรักชั่น จำกัด เป็นที่รักและเคารพของประชาชนในพื้นที่ ทั้งพี่น้องชาวไทย พุทธและพี่น้องชาวมุสลิม เสียชีวิตลงด้วยโรคประจำตัว เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริอายุรวม หกสิบสาม ปี ครอบครัวจะทำพิธีสวดพระอภิธรรมศพ ตั้งแต่วันที่ ยี่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด กันยายน เวลา สิบเก้า นาฬิกา และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ วันอาทิตย์ที่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน เวลา สิบห้า นาฬิกา
ก็ว่าตามผมนะครับข้างหลังก็คอยว่า สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเริ่มที่จะ